มีม5/1ม3/1
เขาก็ไม่ดี
5/1 3/1กับมใดอีก
2/2 เออสองสอง
2/2
สองสองอัน1/2
2/2อยู่สีม่วงเด้อ แม่ก็ตื่นเบิด ถ้าชอบฝากกดหัวใจนะคะให้เราด้วยนะคะอุ้ยอนันทวีปแสดงว่าอนันทวีปชอบเนาะ
อันนี้สีแดงนะครับ
เลิศนะสีแดงอ่ะ แง่เด้อ เอากินบานไปแม่
แม่ก็คือแบบพวกนี้แบบเดี๋ยวมันได้
จังหวัดมหาสารคามเออใช่ที่ดีได้
ลูกดีนะแม่ เฮ็ดได้เด้อู้ได้อยู่เด้เนี่ย
ไปบ่เฮา
ได้เบิดแต่ว่าหาว่าได้สัญญา
เฮาบ่มีเวลา
เอาแม่พาอะไรคณะพิเศษไปเฮ็ดที่แต่มันจะเฮ็ด
เออแม่ลุยอย่างเดียวเลยบัดนี้ กด หัวใจเป็นกำลังใจพวกเราได้นะคะคณะสีสุดท้ายแล้วคือคณะสีแดงนะคะ น้องๆม.5 นะคะที่เป็นลีดม.5 ม.3 ม.5 กับม.3 มาในธีมของนกฟีนิกซ์ ท่าเต้นแข็งแรงมากใช่ พร้อมเพรียงเนาะ เสียงดังฟังชัดเช่นเดียวกันนะคะคณะสีนี้ ขอบคุณหัวใจนะคะ โรงเรียนไหนคะมัธยมยางสีสุราชค่ะ ฝนตกนะคะก็เลยมีการ ปรับเปลี่ยนนะคะมา จัดกิจกรรมกันในโดมนะคะ พายุเข้านะคะ คนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะเห็นไหม
อืม
11ขอบคุณทั้ง88 83คนดูทุกท่านนะคะช่วยกดหัวใจเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ชอบคณะสีแดงนะคะกดหัวใจคอมเมนต์กดไลค์มาได้เลย
วันนี้ฝนตกหนักก็เลยมาขายการแสดงที่โรงเรียน เดี๋ยวสิบเอ็ดวัดที่เซได้เลย
ขอบคุณนะคะที่กดแชร์ไลฟ์ให้เราเป็นกำลังใจให้เด็กๆนะคะคณะสีแดงนะคะ
อีกเพิ่มเลย
ขอบคุณหัวใจนะคะ บันไดมีบันไดนะคะ มี prop นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ามี โชว์พิเศษอะไร อ๋อ โชว์ธงของคณะสีนะคะ เสียงไม่ตกเลยนะคะ คณะสีแดง ขอบคุณนะคะ 121 คนดูนะคะ กด ไลค์กดแชร์กดหัวใจให้เราด้วยนะคะ คณะสีแดงเป็นคณะสีสุดท้ายแล้วนะคะ ที่ได้ทำการ แสดงนะคะวันนี้ ดีทุกสีนะคะ สวยทุกสีเนาะ ท่านผู้ชมชอบคณะสีไหน คุณครูกนกรสู้ๆนะคะคุณครูกนกรเชียร์สีอะไรคะ ก็ต้องบอกว่า สุดยอดนะคะ ทั้ง4คณะสีนะคะ ลูกๆของเรานะคะ โอ้โห ต้องบอกว่าสปิริต
สัญลักษณ์แห่งความเป็นอมตะ
สุดยอดมากนะคะ
มีชีวิตยั่งยืนนิรันดร์
ปีนี้แม่เชษอยู่สีไหนคะ สีแดงค่ะครูกนกรบอกเชียร์ทุกสีนะคะเป็นกำลังใจให้ลูกๆของเราทุกคณะสีนะคะ
มีน้ำตาเปรียบเสมือนโอสถทิพย์แห่งสุ เมื่อแสงอาทิตย์แรกสาดส่อง ฟีนิกซ์จะแผดเผาตนเองจนกลายเป็นเถ้าถ่าน ถือเป็นการกำเนิดใหม่
เสียใจที่พายุเข้าเลยได้ชมฉบับไม่เต็มใช่ค่ะ
ของฟีนิกซ์
ไม่งั้น
เทพแห่งปกรณัม
เด็กๆของเราน่าจะ
กรีกโบราณ
สีน้ำเงินนะคะเนี่ย คิดถึงครูนะครับ โรงเรียนไหนคะ มัธยมยางสีสุราชค่ะ ช่วยกด หัวใจนะคะ เป็นกำลังใจให้คณะสีแดงได้เลยนะคะ ลูกของเราตั้งใจมากนะคะ ปิดเทอมก็คือนัดน้องๆมาซ้อมกันนะคะ ไม่ได้หยุดเลย มี ท่านผู้มีเกียรตินะคะ เข้าร่วมฉากด้วยนะคะ คิดถึงแล้วทำไมไปเรียนที่อื่นเต๋าครูกนกรฝากถามนะคะ เต๋าแข่งแล้วแข่งแล้วนี่ใช่ไหมเต๋าน่าจะแข่งแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณนายชอบชงนะคะ สีแดงที่หนึ่งแล้วดูทรงใช่ไหมเดี๋ยวรอดูว่าสีแดงจะมีทีเด็ดอะไรอีกไหมนะคะ เข้มแข็งดีมากสีแดงใช่ค่ะ แข็งแรงนะคะ ดู เข้มแข็งนะคะ ออกแบบท่าเต้น น้ำเสียงต่างๆเนาะ วันนี้ทำการปิดแล้วใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ คือจริงๆเราจะจัดบริเวณสนามฟุตบอลเนาะตรงลานตรงนั้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือฝนตก ฝนตกหนักนะคะ เราก็ต้อง มูฟมาจัดในโดมแทนนะคะ เชียร์ลีดเดอร์ต้องทำแบบเข้มแข็งใช่ไหมคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะคะ โอ้ เนี่ย ตัวแม่จะแคร์เพื่อนะคะ แข็งแรงมาก ใช่ค่ะ ตัวแม่หุ่นดีมากเลยค่ะ
เพราะ
สวยนะคะ ความสามารถเยอะมากเลยนะคะ ตัวแม่ของเรา แล้วก็เป็นแชมป์นะคะ เป็นรับรางวัลชนะเลิศ LGBTQ ด้วยนะคะ ตัวแม่ของเรา โอ้โฮ ร้อนแรง โอ้โฮ โอ้ <laughs> ยกไว้ก่อนเด้อลูกเอ๊ย อา แม่ใหญ่ออดเลานั่งอยู่ไสฮึ
เรื่องมาสิ
อยู่ในสำนักงานติ
กูน่ะ
โอ๊ย จับดีๆเด้อลูกเอ๊ย บันไดแฮ่งมื่น เลิศมาก
เอาแม่น้อยทุกปียานทุกปี
ไม่ย้าน สุดยอดนะคะ ได้รับเสียงตบมือ
ขวางนะ
นะคะ จากทุกคณะสีเลยนะคะ
เออคือแบบพ่อ
มีบันไดหนีไฟด้วยใช่
เมียแล้ว
สุดยอดมากเลยนะคะ ไปชู ตราโรงเรียน สัญลักษณ์โรงเรียนนะคะ ป้ายโรงเรียนของเรา นกฟีนิกซ์นะคะ
เออ ก็คือได้ก่อน ไม่ได้นั่น เออ